สวัสดีค่ะนักเรียน เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมห้านะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอนโดยครูประไพช้างอินทร์ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ บทที่หนึ่ง การแยกตัวประกอบของพหุนาม ที่มีดีกรีสูงกว่าสอง เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ เรื่องผลบวกกำลังสามนะคะ จุดประสงค์ของบทเรียน เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะสามารถแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสามที่อยู่ในรูปผลบวกของกำลังสาม โดยใช้สูตรได้ มาดูสูตรของผลบวกกำลังสามค่ะ เรามีสูตรอยู่ว่า a กำลังสามนะคะ จะให้เป็นตัวหน้า b กำลังสามให้เป็นตัวหลัง จะเห็นว่าเรานำหน้ากับหลังมาบวกกันค่ะ เราจะได้เท่ากับ นักเรียนคะ เราจะลบเลขสามไว้ก่อน นี่ แล้วเราเหลือ a บวก b เราจะนำมาเขียนเป็นวงเล็บเล็กๆนะคะ ได้ว่าวงเล็บเปิด a บวก b วงเล็บปิด แล้วเราจะนำตัวหน้า นี่ให้ a เป็นตัวหน้า ให้ b เป็นตัวหลังนะคะ หน้าบวกหลัง เรานำหน้าเนี่ยค่ะ ไปยกกำลังสอง อ่า เสร็จแล้วเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกตัวนี้ให้เป็นตรงกันข้ามคือเครื่องหมายลบ แล้วเราจะนำหน้าคูณหลังหรือเอา a คูณ b เราจะได้เป็น เอ บี แล้วนำหลังไปยกกำลังสองค่ะ อ่า เราจะได้สูตรนี้ว่าสูตรของผลบวกกำลังสามนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงแยกตัวประกอบของพหุนาม x กำลังสามบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นักเรียนจะเห็นได้ว่า ตัวหลังยังไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ในรูปกำลังสามนะคะ แต่ตัวหน้า x ยกกำลังสามแล้ว นั้นเราต้องทำตัวหลังตัวนี้ให้อยู่ในรูปกำลังสาม เพราะฉะนั้นเรารู้มาว่า ห้า คูณกับ ห้า เป็น ยี่สิบห้า แล้วนำห้ามาคูณอีกครั้งหนึ่ง จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราสามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้ว่า ห้า ยกกำลังสามนะคะ เราจึงได้ ใหม่ว่าเราเขียน x กำลังสามไปบวกอยู่กับ ห้า ยกกำลังสามแบบนี้เราจะเรียกว่าตัวหน้าเป็นกำลังสามและตัวหลังเป็นกำลังสามแล้ว และบวกกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นจะเรียกมันว่าผลบวกกำลังสามซึ่งเราสามารถเขียนตามสูตรได้เลยค่ะว่า อ๋อ นำตัวหน้าคือ x แล้วก็ไปบวกตัวหลังคือ ห้า เราจะทำไมคะ เนี่ยเลขสามตัวนี้ยังไม่นำมานะคะ เสร็จแล้วได้วงเล็บว่า x บวกห้า แล้วเอาไปคูณกับวงเล็บใหญ่ เราจะเอาตัวหน้าตัวนี้ไปยกกำลังสองค่ะ แล้วเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบนะคะ นำ x กับห้ามาคูณกันได้ ห้าเอ็กซ์ แล้วนำตัวหลังตัวนี้ไปยกกำลังสองค่ะ ตรงนี้ให้เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกตลอดนะคะ เอาห้าไปยกกำลังสอง นี่ค่ะ เสร็จแล้วบรรทัดที่สาม เราจะได้ว่าลอกมาค่ะ x บวกห้า คูณอยู่กับ x กำลังสอง ลบด้วย ห้าเอ็กซ์ บวกด้วย ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้า นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ห้า ยกกำลังสองนั้น เอาไปคูณกัน ห้า คูณกับ ห้า ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เรานำ ยี่สิบห้า มาใส่ไว้ตรงนี้ค่ะ ใส่ไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่วงเล็บนี่นะคะ เสร็จแล้วสวยงามใช่ไหมคะ นี่ answer ตัวอย่างที่หนึ่ง ง่ายๆนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ ตัวอย่างที่สองเรายากขึ้นนะคะ ยากขึ้นเล็กน้อย x กำลังสาม เห็นไหมคะว่าตัวนี้อยู่ในรูปกำลังสามแล้ว บวกกับ แปด m กำลังสาม ตัวนี้ก็อยู่ในรูปกำลังสาม แต่เลขแปดยังไม่ได้อยู่ในเลขยกกำลังสามนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนก่อน อ่า เราจึงได้ว่า x กำลังสามบวกด้วย นักเรียนคะ เรารู้มาว่า สอง คูณกับ สอง คูณ สอง ได้ แปด ใช่ไหมคะ เพราะ สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แล้วก็ m ยกกำลังสาม แบบนี้ค่ะ เพราะนั้นเราเขียนให้อยู่ในรูปสวยงาม อ่า ให้เป็นกำลังสาม เราจึงเปลี่ยนได้ใหม่ว่า สอง ยกกำลังสาม แล้วก็ m คูณอยู่กับ m กำลังสาม นักเรียนจะเห็นได้ว่า สอง ก็ยกกำลังสาม m ก็ยกกำลังสาม เพราะนั้นรวบไว้ด้วยกันค่ะ เราจึงได้ว่า x กำลังสาม บวกด้วย วงเล็บเปิด สอง เอ็ม วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลังสาม นี่ใส่กำลังสามตัวเดียวนะคะ เพราะทั้งคู่เป็นยกกำลังสาม เราก็มาอยู่ด้วยกัน เมื่อได้อย่างนี้แล้ว อยู่ในรูปผลบวกกำลังสามแล้ว <coughs> เราก็สามารถแบ่งเป็นวงเล็บเล็ก กับวงเล็บใหญ่ค่ะ นี่ได้สองวงเล็บ นักเรียนคะ เราลอกมาค่ะ x บวกด้วย สอง เอ็ม ค่ะ นี่ ครูจะเอามือปิดเลขสามไว้ เห็นไหมคะ ที่เหลือตัวไหนครูยกมาใส่วงเล็บเล็ก แล้วเอาตัวหน้านะคะไปยกกำลังสอง ครูได้ใหม่ว่า x กำลังสอง ครูเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบ แล้วครูเอา x คูณกับ สอง เอ็ม ครูได้ สอง เอ็ม เอ็กซ์ เหตุผลเพราะว่าเราเรียงอักษรจาก A ไปถึง Z M มาก่อน x ก็เลยอยู่หน้า x นะคะ แล้วใส่เครื่องหมายบวกค่ะ นำตัวหลังคือ สอง เอ็ม นะลูก ไปยกกำลังสอง ได้หมายว่า สอง เอ็ม ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะ สอง ก็ยกกำลังสอง m ก็ยกกำลังสองนะคะ เราจึงเขียนรูปใหม่ว่า x บวก สอง เอ็ม คูณกับ x กำลังสอง ลบด้วย สอง เอ็ม เอ็กซ์ และบวกกับ สอง ยกกำลังสอง เราก็ได้อะไรคะ อ่า ได้สี่นะคะ ตรงนี้เป็นสี่ อ่า แล้ว m ก็ยกกำลังสองเช่นเดียวกัน นี่ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างที่สามกันค่ะ ตัวอย่างที่สามเริ่มยาวขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่สามครูมีโจทย์ว่า หกสิบสี่ x กำลังสาม อ่ะ บวกกับ ยี่สิบเจ็ด y กำลังสาม นักเรียนคะ เราต้องเปลี่ยน หกสิบสี่ ก่อนให้เป็นกำลังสาม แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด เป็นกำลังสาม ครูจึงเรารู้มาว่า อ่า สี่คูณสี่คูณสี่ ได้ หกสิบสี่ ครูก็เลยใส่ว่า สี่ ยกกำลังสามนะคะ คูณอยู่กับ x กำลังสาม เราก็รวบมาไว้ด้วยกันค่ะ เป็น สี่ x ทั้งหมดยกกำลังสาม และเช่นเดียวกันค่ะ ครูก็นำวงเล็บเปิด สาม คูณกับ y วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลังสาม เราจะเขียนกำลังสามตัวนี้ค่ะ เอามาตัวเดียวนะคะ แล้วใส่ในวงเล็บไว้ เมื่อเราอยู่ในรูปผลบวกกำลังสามแล้วนะคะ ครูก็เอามือไปปิดเลขสามไว้ ที่เหลืออะไรบ้างคะ ก็คือวงเล็บ สี่ x บวกกับ สาม y ครูเลยมาใส่กับวงเล็บเล็กๆนี่นะคะ แล้วนำตัวหน้าตัวนี้ค่ะ ไปยกกำลังสอง เห็นไหมคะ ยกมาทั้งวงเล็บ เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบ อ่า แล้วครูก็เอาสองวงเล็บที่คูณกันนะคะ ซึ่ง สี่ คูณกับ สาม ครูได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ แล้วก็เอา x คูณ y ครูได้ x y เรียงตามตัวอักษร ครูใส่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วเอาตัวหลังนะคะไปยกกำลังสอง นี่ เพราะฉะนั้นเด็กๆคะลอกตัวหน้ามา เปิดวงเล็บทิ้งหมดเลยนะคะ เหลือว่า สี่ x บวก สาม y แล้วคูณกับวงเล็บใหญ่ นักเรียนคะ สี่ ยกกำลังสอง ครูก็ได้ สิบหก ใช่ไหมคะ อ่า เสร็จแล้ว สิบสอง x y เรียงตาม a ถึง z ก็คือ x มาก่อน y นะคะ เสร็จแล้วครูใส่เครื่องหมายบวก สาม ยกกำลังสอง คือ สามคูณสาม สามคูณสาม ได้ เก้า เราจึงได้ เก้า y ยกกำลังสองนะคะ เสร็จแล้ว ยากไหมคะ อ่ะนักเรียนคะ ครูให้แบบหัดสองข้อค่ะว่า เอ๊ะ จะสามารถทำได้ไหมนะนะคะ ให้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากสองข้อ นักเรียนลองฝึกทำนะคะ ถ้าทำไม่ได้กลับย้อนขึ้นไปดูอีกครั้งหนึ่ง และถ้าดูอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้จริงๆ ให้สอบถามครูได้ตลอดเวลานะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ว่าทำได้หรือไม่นะคะ นักเรียนคะก่อนจบขอทบทวนก่อน นักเรียนคะ เออ สรุปว่าผลบวกกำลังสามมีสูตรว่าอะไรนะคะ เป็น A กำลังสามบวกกับ B กำลังสามใช่ไหมคะ อ่า ได้อย่างนี้ กำลังสามกับกำลังสามบวกกันจะเรียกว่าผลบวกกำลังสาม เราจะสามารถเขียนได้เป็นสองวงเล็บเล็กๆ อย่างนี้ เรียกว่าการแยกตัวประกอบนะคะ อ่า วงเล็บเล็กตัวหน้านี้เราจะใส่ A บวก B นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะได้มาว่า A กำลังสอง เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบนะคะ แล้วนำ A คูณ B แล้วบวกด้วยตัวหลังค่ะ ไปยกกำลังสอง เราจะเรียกว่าผลบวกของกำลังสามอย่างนี้นะคะ อ่า นักเรียนบอกสูตรได้ไหมคะ และนักเรียนสามารถหาได้ไหม นักเรียนลองไปทบทวนในแบบฝึกหัดนะคะ ว่าทำได้ไหมนะคะ สวัสดีค่ะ ครูประไพค่ะ